เทียบเคียงกับกรณีนักโทษอื่นๆแล้วซึ่งทั่วไป จะทราบว่ายากมากที่เราจะได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเหมาะสม นะครับหลายกรณีต้องอาการหนักจริงๆนะครับสุดท้ายนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ
ขอนิดเดียวครับจบแล้วครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมยืนขึ้นยกมือพ้นศีรษะนี่คือการประท้วงตามข้อบังคับ ผมขออนุญาตท่านประธานครับ ผมอยากให้การประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยในบริบทของการ ในข้อบังคับของกระทู้ถามสดด้วยวาจาอย่างเคร่งครัดครับท่านประธาน ขณะนี้ผู้ถามกระทู้ได้ใช้เวลาหมดลงแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ ครับครับขอบคุณมากครับ แต่อันนี้ท่านผู้นำฝ่ายค้านก็บอกว่า สุดท้ายแล้วที่มีการถามกระทู้สดหรือกระทู้ทั่วไป เวลาหนึ่งนาทีสองนาทีนี้เราก็ผ่อนผันให้นะครับเพราะว่ายังอยู่ในประเด็นและก็เป็นเรื่องสำคัญท่านประท้วงถูกแล้วแต่ผมขอตามที่ท่านขอหนึ่งนาทีซึ่งเราปฏิบัติกันอย่างนี้ไม่ได้หมายความเปี้ยเปี้ยเปี้ยบางทีรัฐบาลตอบเกิน หรือฝ่ายเรา ถามเกินก็ต้องผ่อนผันให้เพราะประชาชนกำลังติดตามดูนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมประเด็นกำลัง กำลังเข้าได้เข้าเข็มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้รัฐบาลตอบครับ
เข้าใจครับ ด้วยความเคารพครับผมไม่ประท้วงท่านผู้นำฝ่ายค้านในข้อห้าร้อยห้าสิบสองนะครับเป็นลักษณะของการอภิปราย
ครับครับ ครับ เข้าใจ ผมวินิจฉัยแล้วนะครับการวินิจฉัยว่าให้ดำเนินการต่อหรือให้หยุดก็เป็นหน้าที่ประธานผมพยายามวินิจฉัยตามข้อบังคับครับเราผ่อนผันกันอย่างนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าต้องต้องต้องเปี้ยพอหมดเกงและหยุด
ครับ ผมให้เกียรติท่านประธานให้เกียรติท่านผู้นำฝ่ายค้านที่สุดแล้วนะครับ ท่านยังลามไปคำถามอื่นอีกท่านหมดเวลาจริงๆครับ ขอท่านประธานวินิจฉัยตามข้อเจ็ดสิบเอ็ดอย่างเคร่งครัดนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับผมขอประท้วงท่านผู้ประท้วงสักนิดหนึ่งครับ คือตามข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบเอ็ดครับก็คือว่าคำวินิจฉัยของท่านประธานเนี่ย ถือเป็นเด็ดขาดครับ ในเมื่อท่านประธานก็วินิจฉัยแล้วแต่ก็ยังมีพฤติกรรมดื้อดึงนะครับยกมือขึ้นยกมือลงไม่จบไม่สิ้น
ครับ
ทำไมฮะชั้นสิบสี่แตะไม่ได้หรือไงฮะเดี๋ยวผมจะเอาข้าวผัดกับโอเลี้ยงไปฝากครับ
ครับ
แล้วขณะที่สถานการณ์ในเกี่ยวกับการดำเนินคดีทางการเมืองและการคุกคามทางการเมืองไม่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญแล้วซ้ำร้ายความรู้สึกถึงกระบวนการยุติธรรมแบบสองมาตรฐานกับรุนแรงมากขึ้น จากกรณีที่เราทราบกันดีครับว่ามีบุคคลที่ได้รับอภิสิทธิ์ในการรับสิทธิในการรักษาตัวนอกเรือนจำรักษาพยาบาลนอกเรือนจำ บนชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจนะครับเทียบเคียงกับกรณีนักโทษอื่นๆแล้วซึ่งทั่วไป จะทราบว่ายากมากที่เราจะได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเหมาะสม นะครับหลายกรณีต้องอาการหนักจริงๆนะครับสุดท้ายนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ
ขอนิดเดียวครับจบแล้วครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมยืนขึ้นยกมือพ้นศีรษะ นี่คือการประท้วงตามข้อบังคับ ผมขออนุญาตท่านประธานครับ
ครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมชัยวัฒนาตินรัตน์มหาสารคามพรรคเพื่อไทย ผมขอประท้วงท่านประธานตามข้อเก้า ขอประท้วงผู้กำลังถามกระทู้สด ตามข้อหกสิบเก้า และประกอบข้อหนึ่งร้อยหกสิบ ท่านประธานที่เคารพครับข้อหนึ่งร้อยหกสิบ กระทู้ถามสดด้วยวาจา แต่ละกระทู้ ให้ถามได้ เรื่องละไม่เกินสามครั้ง และต้องถามตอบให้แล้วเสร็จภายในเวลากำหนดเวลาสามสิบนาที แปลว่า ผู้ถามและผู้ตอบมีเวลาคนละครึ่งคือสิบห้านาที ที่ผมลุกขึ้นผมลุกขึ้นในความเกรงใจท่านประธาน ลุกขึ้นด้วยความเคารพและเกรงใจท่านผู้นำฝ่ายค้าน ผมอยากให้การประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยในบริบทของการ ในข้อบังคับของกระทู้ถามสดด้วยวาจาอย่างเคร่งครัดครับท่านประธาน ขณะนี้ผู้ถามกระทู้ได้ใช้เวลาหมดลงแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ ครับครับขอบคุณมากครับ แต่อันนี้ท่านผู้นำฝ่ายค้านก็บอกว่า สุดท้ายแล้วที่มีการถามกระทู้สดหรือกระทู้ทั่วไป เวลาหนึ่งนาทีสองนาทีนี้เราก็ผ่อนผันให้นะครับเพราะว่ายังอยู่ในประเด็นและก็เป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีก็จะตอบนะครับผมต้องต้องขออภัยเพราะว่าเราปฏิบัติกันอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องปล่อยละเลยเกินเวลาไปอะไรมากมายถ้าหนึ่งนาทีสองนาทีก็ เราขอกันแล้วก็เมื่อกี้ท่านก็บอกขอเวลานิดหนึ่งซึ่งผมคิดว่า เราปฏิบัติกันอย่างนี้ครับเราก็อย่าไป อะไรมากเอาประเด็นที่อยู่ประเด็นแล้วก็ การการอภิปรายก็ยังอยู่ในประเด็นเราก็ดำเนินการด้วยดีครับขอขอขอให้เกียรติซึ่งกันและกันนะฮะ
ให้เกียรติครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมช่วยดูเวลาเองครับท่านท่านผู้นำฝ่ายค้านคงทราบนะครับผมก็พยายามที่จะดูแลให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเชิญ
ผมให้เกียรติท่านประธานแล้วก็ผมให้เกียรติท่านผู้นำฝ่ายค้านด้วย ผมให้เกียรติ
ครับ
ด้วยความเคารพท่านประธานครับ
ครับครับ
ตอนนี้ผมกำลังประท้วงอยู่ตามข้อเจ็ดสิบเอ็ด
ครับ ครับครับ ผมวินิจฉัยแล้วนะครับว่า ท่านประท้วงถูกแล้วแต่ผมขอตามที่ท่านขอหนึ่งนาทีซึ่งเราปฏิบัติกันอย่างนี้ไม่ได้หมายความเปี้ยเปี้ยเปี้ยบางทีรัฐบาลตอบเกิน หรือฝ่ายเรา ถามเกินก็ต้องผ่อนผันให้เพราะประชาชนกำลังติดตามดูนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมประเด็นกำลัง กำลังเข้าได้เข้าเข็มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้รัฐบาลตอบครับ
เข้าใจครับ ด้วยความเคารพครับผมไม่ประท้วงท่านผู้นำฝ่ายค้านในข้อห้าร้อยห้าสิบสองนะครับเป็นลักษณะของการอภิปราย
ครับครับ ครับ เข้าใจ ผมวินิจฉัยแล้วนะครับการวินิจฉัยว่าให้ดำเนินการต่อหรือให้หยุดก็เป็นหน้าที่ประธานผมพยายามวินิจฉัยตามข้อบังคับครับเราผ่อนผันกันอย่างนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าต้องต้องต้องเปี้ยพอหมดเกงและหยุดท่านจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสนอกฎหมายหรือปรึกษาหารือ
ครับ
หรือการ ถามกระทู้สดเดี๋ยวกระทู้ทั่วไปก็อย่างนี้ครับ เราเราไม่ได้ปล่อยให้มากมายเสียเวลาครับเดี๋ยวกระทู้ต่อไปอาจจะขอบคุณครับที่ท่านพยายามช่วยรักษาเวลาให้ท่านประธานท่านประธานก็เกรงใจนะสมาชิกผู้นำฝ่ายค้านครับเชิญท่านสั้นๆครับ
ขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านประธานครับและขออภัยท่านสมาชิกนะครับผมรบกวนเวลาอีกเล็กน้อยจริงๆครับสักไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับผมสรุปแล้วครับ ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันตอกย้ำว่าแล้วก็ทำให้เกิดตั้งการตั้งคำถามถึงความเสมอภาคเท่าเทียมกันในกระบวนการยุติธรรมครับ รัฐบาลอาจจะบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างครับแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยมีผู้ต้องขังที่ได้รับสิทธิไปรักษานอกเรือนจำเนี่ย เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันอยู่สามคนครับ
ผมยังยกมือยืนขึ้นยกมือพ้นศีรษะเหมือนเดิม ผมให้เกียรติท่านประธานให้เกียรติท่านผู้นำฝ่ายค้านที่สุดแล้วนะครับ ท่านยังลามไปคำถามอื่นอีกท่านหมดเวลาจริงๆครับ ขอท่านประธานวินิจฉัยตามข้อเจ็ดสิบเอ็ดอย่างเคร่งครัดนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับผมขอประท้วงท่านผู้ประท้วงสักนิดหนึ่งครับ คือตามข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบเอ็ดครับก็คือว่าคำวินิจฉัยของท่านประธานเนี่ย ถือเป็นเด็ดขาดครับ ในเมื่อท่านประธานก็วินิจฉัยแล้วแต่ก็ยังมีพฤติกรรมดื้อดึงนะครับยกมือขึ้นยกมือลงไม่จบไม่สิ้น
ครับ
ทำไมฮะชั้นสิบสี่แตะไม่ได้หรือไงฮะเดี๋ยวผมจะเอาข้าวผัดกับโอเลี้ยงไปฝากครับ
ครับ ครับ ครับ
ท่านประธานครับผมยังประท้วงอยู่นะครับท่านวิโรจน์
ก็กรุณา คุณวิโรจน์รักษาช่วยรักษาคำพูดด้วยนะครับนะ
ยังเลอะเทอะอยู่นะครับ
ครับครับ
บอกท่านประธานว่าผมจำได้ว่าเมื่อการประชุมครั้งที่แล้วครับ ท่านวิโรจน์นี่แหละครับโพล่งคำว่าสันดานกลางที่ประชุมสภา ผมยังไม่ประท้วงเลย
ครับเอาเอาเอาเท่านี้แหละครับเรากำลัง
เดชะบุญคนกรุงเทพมหานครนะครับ
ดำเนินการไปด้วยดีครับนะเรากำลังดำเนินการด้วยดีท่านผู้นำการงานก็ได้สรุปคำตอบแล้วนะครับท่านท่านวิโรจน์ครับประท้วงครับ
คืออย่างนี้ครับท่านประธานครับจริงๆแล้วถ้าเกิด ทางท่านผู้ประท้วงเนี่ยเขาไม่พาดพิงผมนะครับผมก็คงจะไม่ขออะไรพาดพิงนะฮะ แต่เมื่อกี้เนี่ยนะครับ คนพูดคำนั้นเนี่ยมันก็ส่อถึงพฤติกรรมอย่างนั้นนั่นด้วยด้วยตัวเองก็ยังยืนยันนะครับว่า ข้อบังคับข้อที่เจ็ดสิบเอ็ด คำวินิจฉัยของประธานเป็นอันเด็ดขาด นะครับถ้ายังมีพฤติกรรมยกมือขึ้นยกมือลงไอ้คำท่านไอ้คำนั้นที่ท่านพูดมันก็จะสะท้อนเข้าตัวท่านเองนะครับขอบพระคุณครับ
ไม่เป็นไรครับท่านประธานเดชะบุญชาวกรุงเทพมหานคร
ครับผมผมคิดว่าคงคงคงพอสมควรนะครับคุณวิโรจน์ต่อไปก็ระวังคำถามถึงแม้ว่าท่านจะประท้วงผู้ที่ประท้วงนะครับเราไม่อยากให้ท่านที่จะไปท่านท่านชัยธวัชคิดว่าท่านจบแล้วใช่ไหมครับครับครับก็ต้องต้องขอบคุณผู้นำฝ่ายค้านครับเดี๋ยวนะครับ
ครับเมื่อกี้ผมพูดค้างไว้แค่บอกว่า
ขอบคุณท่านประธานครับขอบคุณครับ
กรณีที่
ถ้าต่ออีกผมก็ประท้วงอีกครับท่านประธานครับ
มีผู้ อ่ะ แล้วผมจะถามยังไงครับ
หมดเวลาแล้วครับ
เรื่องเรื่องเวลาประธานจะเป็นคนดูเวลา
เรามีข้อบังคับท่านประธานครับ
ท่านผู้ประท้วงครับเวลาประธานจะเป็นคนดูประธานบอกแล้วขอเวลาผมผมคิดว่าท่าน ชัยธวัฒน์ ประเด็นท่านท่านนั่นน่าจะจบแล้ว
ไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วครับ
ผมไม่ดื้อดึงเลยนะครับถ้าลามไปอีกคือเลอะเทอะนะครับท่านประธานครับ
ยี่สิบวิจบแล้วครับ
มันหมดเวลาจริงๆครับอ่านร้อยหกสิบนะครับ
ครับเชิญเชิญ ครับเชิญ
ขณะนี้กระทู้ที่สามก็ยังรอกันอยู่
ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไม่ดื้อดึงหรอกครับผมไม่ใช่คนเกเรเกเรครับท่านประธานครับ
ครับ
ยืนยัน
ก็ ประเด็นนี้ผมคิดว่าเราได้ใช้เวลาที่ประท้วงกันประท้วงมาแล้วก็เสียเวลานะครับแล้วก็ประเด็นก็เข้าประเด็นเดี๋ยวท่านรองนายกตอบเลยครับคุณวิโรจน์ครับผมขอเชิญท่านรองนายกตอบก่อนครับ
ผมยังไม่ได้ถามเลยครับ
ครับท่านคุณธวัฒน์เดี๋ยวให้รองนายกตอบเดี๋ยวถ้ามีประเด็นที่ว่าติดใจเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีครับ
คือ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 ท่านประธานครับท่านรองจะตอบยังไงครับเพราะยังไม่ได้ถามเลยครับ
คุณธวัฒน์ถามผมนั่งฟังแล้วครับ
คือคือท่านประธานครับผมว่าการการการประท้วงยกมือไม่จบไม่สิ้นแบบนี้ครับผมขอให้ท่านประธานเนี่ยในเมื่อข้อเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยคำวินิจฉัยของท่านประธานเป็นถือถือเป็นเด็ดขาดแล้วเนี่ยแล้วไม่ยอมปฏิบัติตามนะครับแล้วแล้วเมื่อกี้ยังพูดถึงท่านผู้นำฝ่ายค้านว่าเลอะเทอะอีกผมขอให้ถอด
ครับ ครับ เมื่อกี้คุณวิโรจน์ก็พูดไปเรื่องเลอะเทอะเหมือนกันเลอะเทอะไปมาผมคิดว่าเอาประเด็นนี้ขอไว้ก็แล้วกันครับเดี๋ยว ท่านรองนายกจะได้ตอบถ้ามีประเด็นที่มันพาดพิง เดี๋ยวใช้สิทธิ์พาดพิงตรงนั้นก็ จะพิจารณาอีกทีนะครับเพื่อให้ดำเนินการด้วยความเรียบร้อยขอบคุณทุกท่านนะฮะ